ในที่สุด วันนี้ก็มาถึง วันที่เราจะได้เป็นเด็กช่างเต็มตัวสักที ก็รู้อยู่แล้วว่าพวกนี้มีแต่โหดโหด ก็มีแต่ต้องต่อสู้ แล้วก็ปกครองพวกมันให้ได้ สู้เว้ย เอ้ย หลบไปดิ
ไม่หลบ
คนจะเดิน
อ่าไป
มองเลยวะ ไม่เคยเห็นคนหล่อเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาใหม่เหรอ
ไม่วะ มาใหม่ก็สู้คนนะเว้ย
อะไรของมึงวะ มาใหม่กูจะชวนไปอยู่กลุ่มกลุ่มบุขาดคน
เออ เออ โอ้ย ผู้หญิงสาขานี้ก็เยอะเหมือนกันนี่หว่า
โอ้ธรรมดาเดี๋ยวนี้เขาเรียนกรุงเทพช่างกลกันหมดแล้ว
เฮ้ยมึงมีเงินสดกันปะ
ใครวะมาถ่ายตังค์เนี่ย
เฮ้ย ทำไมมึงไม่กดเงินเองบ้างวะ
เออเงินบัตรกูไม่ผ่านตู้อ่ะเร็วรีบจ่ายตังค์ป้าเนี่ยเพื่อนต่อคิวเยอะด้วย เร็ว
มึงเอามาคืนกูเลยนะ
เออ ไปเดียวเองงบอะไรมากมายวะ
เออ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 
เพื่อน เพื่อนเพื่อน
เออเพื่อน
อยากกินข้าว เฮ้ยทอนกูอะ
สาวเว้ย
ดูดิไม่กินข้าวกินจ่ายเยอะมากเลย ไม่เหลือสักบาทเลยเดี๋ยวให้คืน เออเดี๋ยวให้คืน
นี่นี่มันช็อปอะไรวะ
ไฟฟ้ามั้งกูก็ไม่แน่ใจว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ แล้ว ที่นี่มีกี่สาขาเนี่ย
ก็ไม่รู้อ่ะ
รู้วะ
ไม่รู้อ่ะ
มีสี่แผนก แผนกช่างยนต์ แผนกช่างกลโรงงาน แผนกไฟฟ้า และแผนกอิเล็กทรอนิกส์ อยากรู้รายละเอียดไหมล่ะ ตามมาสิ นี่คือแผนกช่างไฟฟ้า เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบวงจรไฟฟ้าทั้งหมด ทั้งภายในบ้าน ในอาคาร ในโรงงาน รวมไปถึงการพันมอเตอร์ การซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า และ การติดตั้ง และที่สำคัญที่นี่ยังมีสื่อการเรียน เครื่องมือ อุปกรณ์การเรียนการสอนที่ครบครัน ทำให้เราสามารถลงมือปฏิบัติจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินสายไฟ การปีนเสาไฟฟ้า การติดตั้งแอร์ และการเติมน้ำยาแอร์ ได้ทั้งเรียนทั้งปฏิบัติจริง สามารถทำงานจริงได้เลยนะ อีกอย่างเราเห็นรุ่นพี่ที่จบไปเนี่ย มีงานดีๆ เงินเดือนสูงๆ สามารถทำงานได้ทั้งในภาครัฐและเอกชนเลยด้วย มาต่อกันที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์กันเลย แผนกนี้จะเน้นไปที่การเขียนโปรแกรม รวมไปถึงการใช้เครื่องมือสื่อสาร เช่น วิทยุ โทรทัศน์ เครื่องรับส่งสัญญาณ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ ซึ่งในหลักสูตรปกติทั่วไปเนี่ย เขาจะเน้นไปที่การใช้โปรแกรม แต่ที่นี่นอกจากการใช้โปรแกรม ยังมีการซ่อมและการสร้าง ทำให้เรียนจบจากที่นี่ไปแล้ว จะมีความรู้ที่หลากหลาย และมีทักษะพร้อมทำงานจริงได้แน่นอน ยุคนี้เป็นยุคแห่งเทคโนโลยีและดิจิทัล มาเรียนสาขาอิเล็กทรอนิกส์กันเยอะๆนะคะ ทุกคนจะได้มีทางเลือกในการประกอบอาชีพที่หลากหลายกับหลากหลายหน่วยงาน อยากรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ต้องมาเรียนอิเล็ก แผนกนี้เป็นแผนกที่เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผลิตอุปกรณ์ วัสดุต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมโรงงาน รวมถึงอู่ต่างๆอีกด้วย สำหรับช่างกลโรงงาน สิ่งที่สำคัญคือการเขียนแบบ เพราะนั่นคือหน้าที่และทักษะที่สำคัญสำหรับงานช่างกล โดยสร้างวัสดุจากเหล็กขนาดใหญ่ ด้วยวิธีและเทคนิคอาทิ ตะไบ ใส เจาะ กลึง กัด หล่อ เชื่อม ทุกคนจะได้เรียนรู้และลงมือปฏิบัติจริง และนี่คือแผนกช่างยนต์ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบรถยนต์ทั้งระบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์ แต่เราจะเรียนเป็นเรื่องๆนะ ไม่ยากอย่างที่คิด เพราะที่นี่มีทั้งเครื่องมือ สื่อการเรียนการสอนที่ครบครัน ได้ทั้งปฏิบัติจริง ได้ทั้งความสนุก ได้เรียนรู้และได้เข้าใจจริงๆ ส่วนอนาคตในการทำงานไม่ต้องห่วงเลย เราเห็นรุ่นพี่ที่จบไปแล้วเนี่ย ได้ทำงานทันทีเลย ทำงานในศูนย์บริการต่างๆ แถมบางคนนะ ยังเปิดกิจการเป็นของตัวเองอีกด้วยนะ
จริงเหรอ?
สนใจสมัครสามารถดูรายละเอียดได้ที่ Facebook Page วิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพนะคะ